สวัสดีค่ะ สวัสดีจาก New York นะคะ วันนี้พามาดูร้านอาหาร เนาะมี อูด้ง poke bowl นี่อาหารร้านนี้คือดีอ่ะ อันนี้เขาให้ตัก 14.99 เนอะ มีทั้งผลไม้สตรอเบอรี่ซูชิ มีหลายอย่างมาก แล้วก็รู้สึกว่า คือดีอ่ะ นี่ ฝั่งนี้จะเป็นพวก อาหารเอเชียบ้าง ฝรั่งบ้าง แต่มีหลายอย่าง แล้วก็ เยอะดูน่ากินนะคะ เนี่ยราคาไม่แพงเลยอ่ะ เมื่อกี้เราก็ตักไป ดีงาม เป็นเครื่องดื่ม มีกาแฟ มีผลไม้ มีอาหารแบบ เทอริยากิ Korean บิบิมบับ ราคาก็ตามนี้ อันนี้ก็เป็นแบบ made to order แบบไอ้นี้ได้เลยสั่ง
그래서 거기다가 제가
สะอาดสะอ้านน่ากิน แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีอ่ะ คือว่าคุณอยากกินอะไรคุณก็มาเลือกเอา เนี่ยก็มีไซส์ของถ้วยชามต่างๆ เบเกิลก็มี อะไรอะ panini ก็มี ต้องขออภัยถ้าเร็วไปนิด นึง
And then let me do pickles also on the sandwich. Yeah. Salt, pepper.
น่ากินมาก
Thank you.
เขาก็จะมาเป็นชามแบบนี้ อันนี้ก็เป็นของทอด เสร็จแล้วก็มาชั่งน้ำหนักคิดตังตรงนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำดื่ม สารพัดอย่าง ที่คุณต้องการ น้ำอิเล็กโทรไลต์ก็มี แล้วก็มีซุ้มขนมจุกจิกจุกจิกแล้วที่เราก็จะเป็นที่นั่งแบบ นี้ที่เราเลือกมาเป็นปลาแซลมอน เอมี่กินซูชิ